วัฒนธรรมอิ้วเมี่ยนยกน้ำชานะครับช่วงนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ
ยกน้ำชานะคะเดี๋ยวจะมีการยกน้ำชาให้กับแขกนะคะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้การแสดงปี่กลองนะครับก็ได้บรรเลง แล้วก็ขบวนต่างๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีก็จะได้เคลื่อนขบวนออกไปนะครับ ก็จะมีทั้ง ธงชาตินะครับมีทั้งธงสัญลักษณ์แล้วก็มีป้ายพี่น้องอิวเมียนที่มาจากต่างประเทศมาจากต่างจังหวัดมากมายครับ วันนี้งานมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิวเมียนโลกครั้งที่หกจังหวัดพะเยาครับ
ตั้งบัวอยู่ฉันต่อเจ๊เกต่อเจนว่าไปฉันมีไหนตั้งบัวอย่าจู้เองก็ไม่เหี้ยวเปลี่ยนหน้ากันอยู่โอ
ครับในช่วงนี้ก็คงจะได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะได้เข้าสู่พิธีการในช่วงนี้ครับ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรี ครับ
ก็เป็นการทำความเคารพนะคะแขก
ในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ความเคารพที่ให้ท่านให้เกียรตินะคะมาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับตอนนี้ท่านรัฐพลนราดิศร
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับก็จะให้เกียรติในการกล่าวต้อนรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ
ผู้ว่าผู้ว่าเกษตรงาม
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ ใช้โอกาสเมื่อสักครู่นี้ในการแนะนำอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านโชคชัยวิเชียรชัยยะรองปลัด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แล้วก็ยังมีท่าน นภาพรเมฆาผ่องอำไพ รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับเก้าอี้นิดนึงครับ
อืมโอ้ออก อืมอืม <laughs>
เอง เจียใต้ได้ตั้งบัวเยผู้ว่าเอา กล่าวต้อนรับท่านธรรมรัตน์พรหมเผ่านะคะ
กราบเรียน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จังหวัดพะเยามีความยินดีที่มูลนิธิอิวเมียนไทยได้ให้เกียรติจังหวัดพะเยา มาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิวเมียนโลก อีกทั้งกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังได้คัดเลือกให้มหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิวเมียนโลก เป็นหนึ่งในหกเทศกาลประเพณีที่กระทรวงวัฒนธรรมจะยกระดับ สู่ระดับชาติและนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มากล่าวปาฐกถา
ปิ่นนะ
พิเศษและให้กำลังใจเครือข่ายอิวเมียนจากทุกจังหวัดและทุกประเทศในวันนี้
ยิบไปตั้งไป
จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่ มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตกาลจะเห็นได้ว่ามี